ใช่วันนี้มีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยลูกค้า ไปต่อเติมบ้านใช่ปะเสร็จแล้วอ่ะ ข้างบ้านอ่ะมาแจ้งความเฉยเลยอ่ะ
ข้างบ้านมาแจ้งความเฉยเลยอะ
แจ้งความเรียกค่าเสียหายอ่ะ โดนจริงๆด้วย น่าจริงๆด้วยโดนจริงๆด้วยโดนเรียกค่าเสียหายจริงๆด้วยนะทุกคน แล้วก็เนี่ยผมก็เลยจะมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง2เรื่องวันนี้ ก็คือ ก่อนที่คุณจะต่อเติมบ้านเนี่ย2ชั้นหรือว่า1ชั้นเนี่ยแต่1ชั้นอาจจะไม่มีปัญหานะถ้า2ชั้นเนี่ยมีปัญหาแน่นอน ครับเพราะว่าเสียงมันจะดังจะต้องตอกเสาเข็มลงไปลึกเนี่ย ใช่เสียงมันจะดังแน่นอนเนี่ยทุกคน เราก็ต้อง ทำเรื่องให้ดีก่อนนะเนี่ยก็คือทำเอาแบบที่เราจะต่อเติมเนี่ย ไปส่งให้กับสำนักงานเขตเพื่อให้สำนักงานเขตตรวจให้เราอนุมัติให้เรา ต่อเติมบ้านก่อสร้างบ้านได้นะ นี่เรื่องหนึ่งละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ต้องแจ้งลูกบ้านของคุณนะทางซ้ายทางขวาเนี่ยทางหน้านะข้างหน้าข้างหลังเนี่ยจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ฟ้องร้องไม่ได้แต่ทางซ้ายทางขวาคุณเนี่ยจำเป็นต้องแจ้งนะต้องแจ้งเขาก่อนนะครับ ถ้าไม่แจ้งนี่เขาฟ้องร้องคุณเสียหายได้นะเรียกค่าเสียหายคุณเลยนะ ฝากไว้ด้วยเท่านี้นะครับรับเหมาออนไลน์บายช่างก๋องสวัสดีครับ